ท่านผู้ชมฮะ <laughs> จากกรณีฝนตกหนักที่ผ่านมาที่จังหวัดยะลาเนี่ยทำให้เขื่อนบางลางนะฮะต้องปล่อยน้ำออกมาสู่พื้นที่ด้านล่างแต่ปล่อยน้ำออกมาเหมือนจะเป็นข่าวน่ากลัวนะแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยแห่กันออกมาจับปลาบึกนะฮะขนาดบางตัวเนี่ยเกือบร้อยโลกันเลยทีเดียวไปดูข่าวกันฮะว่าเป็นอย่างไรวิถีชาวบ้านในจังหวัดยะลาเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้ที่ Hello Headline เป็นภาพชาวบ้านนะฮะวัยหนุ่มสาวนะฮะจำนวนมากเนี่ยต่างพากันจับมือจับไม้จับไม้จับมือเนี่ยจับจ้องเตรียมพร้อมที่จะกระโจนลงไปในสายน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากนะฮะซึ่งเป็นกระแสน้ำที่ถูกระบายออกผ่านทางบานประตูระบบสปินเวย์ของเขื่อนบางลางจังหวัดยะลานะฮะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีการระบายน้ำออกมานะฮะจากกรณีที่มีฝนเนี่ยตกหนักนะฮะเกินมาตรฐานการรองรับนะโดยเป็นผลมาจากที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องนะมาตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอเบตงอำเภอทานโตและอำเภอบานันสตานะครับผมจังหวัดยะลาทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมเนี่ยไหลลงสู่เขื่อนบางลางเป็นจำนวนมากเป็นประวัติการในรอบกว่า สามสิบ ปีเลยการระบายน้ำออกนะฮะทางระบบสปินเวย์ทำให้มีปลาที่อาศัยอยู่ในเขื่อนบางลางเนี่ยถูกกระแสน้ำพัดพาออกไปด้วยจึงทำให้ชาวบ้านในจังหวัดยะลาซึ่งส่วนใหญ่เป็นประชาชนในพื้นที่และมีประสบการณ์ในการหาปลาต่างพากันมาเฝ้ากระแสน้ำที่เชี่ยวกรากและกระโจนลงสู่กระแสน้ำโดยไม่ห่วงชีวิตตนเองและเป็นวิธีการจับปลาด้วยมือเปล่าโอ้โห Amazing ยะลาจริงๆโดยอาศัยการจ้องมองลงไปในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวเพื่อสอดส่องสายตาหาปลาที่ไหลมากับกระแสน้ำนะฮะนี่ทำตัวเหมือนนกเหยี่ยวนกอินทรีเลยซึ่งปลานั้นจะน็อกน้ำหรือชนกับโขดหินจนสลบหรือตายและลอยขึ้นมาบริเวณผิวน้ำจากนั้นเนี่ยผู้ที่เห็นเนี่ยจะกระโจนลงไปในน้ำตุ้มและว่ายน้ำไปจับปลานะฮะบางคนก็อาศัยเสื้อชูชีพเนี่ยใส่ไปด้วยเพราะกันตัวเองจมบางคนก็หาอุปกรณ์อย่างขวดพลาสติกเนี่ยผูกไว้กับตัวนะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยลอยไปนะเป็นภาพวิถีชีวิตที่หาดูได้ยากยิ่งนักนะฮะหากไม่มีการเปิดประตูระบายน้ำก็จะไม่เห็นภาพแบบนี้ทั้งนี้ปลาที่จับได้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาบึกนะฮะซึ่งเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายปลากรดในแม่น้ำตัวใหญ่เต็มวัยเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมกันเลยทีเดียวและเมื่อจับได้ก็จะขายให้แก่ชาวบ้านที่มารอชมหรือพ่อค้าแม่ค้าที่มารอรับซื้อในราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทหรือซื้อเหมายกตัวนะฮะแล้วแต่จะตกลงราคากันซึ่งบรรยากาศของทุกวันเนี่ยตั้งแต่มีการเปิดประตูระบายน้ำจะมีประชาชนที่ทราบข่าวทั้งในพื้นที่จังหวัดยะลาและพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะต่างพากันแห่มาเที่ยวชมบรรยากาศกันอย่างเนืองแน่นเหมือนกับว่าเป็นช่วงเทศกาลไปแล้วนะฮะและก็เป็นเหมือนวัฒนธรรมของคนจังหวัดยะลาไปแล้วเรามีภาพเหตุการณ์ทั้งภาพเขื่อนที่ว่าปล่อยน้ำลงมากับภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเนี่ยกระโดดลงไปนะฮะเพื่อที่จะไปจับปลาบึกไปชมกันเลยครับ แม่เมื่อกี้ท่านผู้ชมได้เห็นคลิปไหมฮะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะฮะหากใครว่ายน้ำไม่เป็นนี่ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรนะลอยไปยังปัตตานีออกสู่นู่นเลยนะฮะแม่น้ำปัตตานีนะฮะน้ำไหลแรงมากท่านผู้ชมฮะแต่ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าความน่ารักน่ารักแบบนี้ก็เกิดขึ้นนะฮะนี่คือนิสัยคนไทยใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผมจะเห็นได้ว่าปลาบึกบางตัวเนี่ยตัวใหญ่มากและจะเห็นได้ว่ากระแสน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเชี่ยวแล้วก็แรงมากนะฮะตรงนี้ก็เป็นวิถีวัฒนธรรมของพื้นที่จังหวัดยะลาท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเรื่องนี้ร่วมพูดคุยกันได้ใต้คอมเมนต์นะฮะแต่ขอนิดนึงนะขอคอมเมนต์สุภาพสุภาพนิดนึงนะฮะเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ารักน่ารักนะฮะไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไรท่านผู้ชมร่วมพูดคุยกันได้สำหรับประเด็นต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นจะมาในแนวน่ารักแบบนี้หรือไม่ติดตามกันได้ที่ Hello Headline กับผมเกียรติวงศ์ผู้ดำเนินรายการสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ